ยูเครนกำลังฟื้นฟูการเจรจากับรัสเซียเพื่อกลับคืนชาวยูเครน 1,200 คน ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกีพร้อมกับประธานสภาความมั่นคงของยูเครนท่านพสิทธิ์อุ่นเมตจิตได้ประกาศว่ายูเครนต้องการกลับมาดำเนินการแลกเปลี่ยนเชลยศึกกับรัสเซียอีกครั้งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพยายามที่จะนำชาวยูเครนที่ถูกกักขังในรัสเซียกลับมาสู่บ้านเมือง เซเลนสกีกล่าวว่าเรามั่นใจว่าจะสามารถกลับมาจัดการแลกเปลี่ยนเชลยศึกได้อีกครั้งในวันที่ 16 พฤศจิกายนผ่านแอปพลิเคชัน Telegram พร้อมกับการยืนยันว่าการประชุมและการติดต่อต่างๆกำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนเรื่องนี้ แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวมีความขัดแย้ง อูเมรอฟประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนกล่าวว่าเขาได้เดินทางไปประเทศตุรกีและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อพบปะและผลักดันให้กระบวนการแลกเปลี่ยนเชลยศึกกลับมาเดินหน้า ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากชาติพันธมิตรของยูเครน การเจรจาเหล่านี้นำไปสู่ความตกลงที่ทั้งสองฝ่ายจะยึดมั่นตามข้อตกลงอิสตันบูลอีกครั้ง อูเมรอฟกล่าวซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเกี่ยวกับการปล่อยตัวชาวยูเครนจำนวน 1,200 คน ข้อตกลงอิสตันบูลเป็นสิ่งสำคัญในการแลกเปลี่ยนเชลยศึกระหว่างยูเครนและรัสเซียซึ่งมีการแลกเปลี่ยนไปแล้วหลายพันนายแต่กระบวนการนั้นมักจะขัดสนจนต้องหยุดชะงักไปบ่อยครั้งเมื่อสถานการณ์สงครามระหว่างทั้งสองฝ่ายเพิ่มขึ้นเมื่อรัสเซียเปิดฉากสงครามรุกรานยูเครนในปี 2022 อูเมรอฟยืนยันว่าจะมีการหารือรายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนและระเบียบปฏิบัติสำหรับกระบวนการแลกเปลี่ยนเชลยศึกในอนาคตใกล้ๆนี้พร้อมกับการระบุว่าเรากำลังทำงานอย่างหนักหนาเพื่อให้ชาวยูเครนที่กำลังจะได้รับอิสรภาพจากการคุมขังสามารถกลับมาเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่และคริสต์มาสกับครอบครัวและผู้รักได้ กระบวนการแลกเปลี่ยนเชลยศึกเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการลดความเครียดในสถานการณ์สงครามแต่การดำเนินการนั้นมักจะเป็นเรื่องยากพร้อมกับการเพิ่มความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายคุณคิดว่าการแลกเปลี่ยนเชลยศึกจะสามารถสร้างความสงบสุขสันติภาพได้จริงหรือไม่อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น